สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าของแอมทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube ของแอมอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากลูกค้าเข้าไปกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เข้าไปชมคลิปกันเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่ารถในช่องของแอมนะคะ จะมีแต่รถสวยๆนะคะ แต่งในสไตล์ wide body นะคะ หลายคันเยอะแยะมากนะคะสำหรับลูกค้าที่เน้นเรื่องการแต่งรถนะคะ ที่มาในชุดของ wide body นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เช่นเคยนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะสำหรับรถยนต์ของ Ford รุ่น XLT นะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งที่เรียกว่า wide body รอบคันเลยนะคะ ด้านข้างขยายใหญ่ขึ้น มิติตัวรถขยายกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึง แม็กยางนะคะที่เราทำการใส่ถึงล้อ 20 ให้ลูกค้าเลยนะคะ ยกหน้า 2 หลัง 2 ใส่ปีกนกให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ แล้วก็รวมถึง ชุด wide body นะคะ จะมีให้ลูกค้าเลือกชุด F150 นะคะ แล้วก็เป็นชุด wide body ที่เป็นหน้า Raptor นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะคะ ว่าลูกค้าจองผ่านช่องทางของออนไลน์มานะคะ แล้วก็มีสไตล์การแต่งต่างๆ แล้วก็ส่งมาให้เราเราก็ติดตั้งตามที่ลูกค้าต้องการนั่นเองนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็น wide body ที่เรียกว่า Raptor นั่นเองนะคะ ทรงหน้า Raptor เลยเนาะจะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวกระจังหน้า Ford FORD อันนี้เป็นโทนดำด้านด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึง ไฟ LED อันนี้ใช้เป็นสีส้มนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกเช่นกันนะคะจะเอาสีส้มหรือสีขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึง Acrylic Ranger ที่อยู่บนฝากระโปรงนี้นะคะ เราทำการแต่งเติมเพิ่มให้ลูกค้านะคะ เลือกสีได้ว่าจะเอาสีเงินเงาหรือว่าจะเอาสีดำเงาเหมือนลูกค้าท่านนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวชายกันชนด้านใต้นะคะ อันนี้ เปลี่ยนยกเซตนะคะ มาในชุด wide body ที่จะรับเข้ากับชุด wide อย่างลงตัวมากๆนะคะสำหรับตัวชุด ของ Raptor ด้านหน้านะคะ ยังคงไฟตัดหมอกไว้ในตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รวมถึง กันชนด้านหน้านะคะ อันนี้ทั้งเซตนี้เป็นของ Raptor นั่นเองนะคะ เป็นชุด wide body เนาะแล้วก็รวมถึง ไฟหน้านะคะ เปลี่ยนจากไฟโปรเจคเตอร์ธรรมดานะคะ เป็นไฟ running daytime นะคะ มีครีบฉลาม Mustang นะคะนี้ใส่เพิ่มให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงวงแหวน ลูกค้าเลือกใช้เป็นวงแหวนแบบเหลี่ยมนะคะ เราก็มีให้ลูกค้าเลือกเช่นกันว่าจะเอาแบบเหลี่ยมหรือแบบกลมนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงลูกแก้วนะคะ มีสีฟ้า มีสีแดงให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันอย่างที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ เสร็จจากด้านหน้านะคะแดมจะพามาดูความหล่อของด้านข้างบ้างว่าจะตรงใจลูกค้าท่านอื่นเหมือนลูกค้าท่านนี้หรือไม่นะคะ ค่ะเป็นไงบ้างนะคะสำหรับด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของด้านข้างบ้างนะคะหล่อไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับแม็กยางที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นแม็ก20นะคะลบออฟเซ็ตลบ44นั่นเองนะคะเรียกได้ว่าแม็กยางที่ลูกค้าเลือกนะคะเท่มากหล่อมากเป็นยาง mud terrain นะคะเป็นยางที่เราทำการติดตั้งให้ลูกค้านะคะแต่ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาล้อขนาดเท่าไหร่เอายางขนาดเท่าไหร่นะคะอันนี้เราเลือกตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะแล้วก็รวมถึงใส่ปีกนกด้านข้างของ Profender ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะเปลี่ยนปีกนกเดิมออกนะคะแล้วก็ใส่เป็นของ Profender เพื่อให้รถมีสมรรถนะที่ เหมือน ตัวเริ่มต้นมากที่สุดนั่นเองนะคะ สำหรับอ c เซสซอรี่นะคะบอกลูกค้าในทุกๆคลิปเนาะว่าเราใส่ตัวเบ้ากันรอยนะคะฟิล์มกันสาดหรือจะเป็นพวก อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะลูกค้าก็สามารถเลือกได้ด้วยเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูในโซนของด้านท้ายบ้างนะคะว่าเราทำการเสริมเพิ่มเติมอะไรให้กับลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะสำหรับ ลูกค้าท่านนี้นะคะจองผ่านช่องทางของออนไลน์มาด้วยนะคะเรามีบริการด้านการส่งมอบรถบริการด้านการ ไฟแนนซ์นะคะวิ่งเสร็จเอกสารถึงที่เนาะแล้วก็รวมถึงทุกๆการติดตั้งนะคะเราจะมีรีวิวส่งให้ลูกค้าดูเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะคะว่าเราติดตั้งถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะลูกค้าหมดความกังวลไปได้เลยนะคะเรื่องการติดตั้งผ่านช่องทางของออนไลน์เนาะเดี๋ยวเราไปดูในโซนของท้ายกระบะอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะมาชมในโซนของด้านท้ายกระบะบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนาะหล่อไม่แพ้คันอื่นที่แอมทำการติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะคะนั่นก็คือตัวฝาท้ายกระบะนะคะฟอร์ดภาษาอังกฤษยังคงใช้เป็นดำเงาเนาะเพื่อให้รถดูเท่แล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะต่อเติมด้วยสปอยเลอร์ด้านหลังอันนี้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเนาะจะยืดออกมาจากตัวรถนิดหน่อยนะคะทำให้รถดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะเลือกใช้เป็นตัวกันชนท้ายที่เรียกว่าเป็นดีไซน์สไตล์การติดตั้งแบบใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นห่วงยา ห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะไฟถอยเนาะอันนี้ ที่ ออกแบบมาเพื่อให้รับเข้ากับตัวชุด wide body ด้านข้างนั่นเองนะคะอันนี้เป็น เฉพาะของ wide body เลยนะคะสำหรับตัวกันชนท้ายเนาะมีห่วงโอเมก้ามีไฟถอยมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็รวมถึงไฟท้ายตัวนี้ ไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะคะ ไฟท้ายตัว J นะคะ มีไฟท้ายตัว C นะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกอย่างที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถยนต์ของ Ford อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การแต่งแบบไหนนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เข้าไปคลิกดูในช่อง YouTube ของแอมได้เลยนะคะ แล้วก็capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ของแอมได้เลยนะคะ แอมยินดีจะนำเสนอข้อเสนอดีๆนะคะ สไตล์การแต่งรถที่เหมาะกับลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันอย่างพอใจนะคะ จนกว่าลูกค้าจะพอใจด้วยเนาะสำหรับรถยนต์แต่ละรุ่นในช่องของแอมนะคะ จะมีให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็รับประกันว่ารถที่แต่งจากแอมนะคะ สวยทุกคันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้แอมขออนุญาตนะคะ ลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าแอมจะเอารถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ เพราะว่ารถสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ในชุดแต่งที่เรียกว่า wide body นะคะ120 ยก 2 นิ้วให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอมขออนุญาตเนาะลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าแอมจะเอารถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ